เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม เอ็ม ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับผมครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Mad Max เป็น อี พี ที่สี่กันแล้วนะครับผม ครับต่อไปแล้วก็จะไปทำ mission ของไอ้เจ้าจิ๊บกันนะผมคือผมก็ไปฟาร์มมาพอสมควรนะครับผมก็ได้ของมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมีพันกว่าอันนะเออเดี๋ยวได้เวลาอัพรถแล้วสิ <laughs> โอเคนะครับผม แป๊บนึงนะ โอเคไป
Need no where.
ว่าไงจ๊ะ
Huh? Here it is, Saint. My plans for the Jack. Oh, she'll be perfect.
ฉันว่าจะแจ็คสปีด
Speed, power, huh?
มีความเร็วและพลัง
Tenacious durability. Take a look-see. Take a look-see.
นี่ลองมองดูสิลองดูสิ อะไรเหรอ ว้าอะไรครับเนี่ย รถเหรอ อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้มันแต่งรถได้นี่ไง เออเจ๋งดีว่ะ เฮ้ยนี่ล้อใหม่ท่านผู้ชม เอาสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยไหม ว้า อันนี้มีโล่ด้วยนะเนี่ย คือเราต้องไปอัพก่อนใช่ไหมมันแต่งรถได้ปะนี่ไงมันจะไปแต่งไม่ได้ได้ยังไงล่ะ นี่ไงมันเปลี่ยนรถได้เนี่ย เนี่ยอ๋อโหลดช้าโหลดช้า โอเค แต่งอะไรดีเอ่ยเอาล้อไหม ล้อสักหน่อยไหม ก็ ไม่ต้องถามโอเคเรามีเยอะครับเรามีเยอะ เอา เดี๋ยวนะ คนขับรถ โอเคแป๊บนึงนะครับ ขอแต่งรถกัน พอดีตังพี่เยอะอะครับขอดูท่อหน่อย ดูท่อหน่อยครับ สวยขึ้นปะ ไม่เอาอะยังไม่อยากอัพท่ออะ อัพเครื่องยนต์ได้ปะเฮ้ยอัพเครื่องยนต์ได้ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆฉมวกอะนี่ไงฉมวกอัพได้ก็จัดไปดีครับผมไม่เห็นผมไปตีกับไอ้พวกโจรข้างถนนอะมันมีแต่เลเวลสี่อย่างนั้นเลยผมก็เลยอยากอัพบ้างอะ เอออันนี้อะไรอะโอ้ที่ชนว่ะ เอาดิวะ นี่คืออะไรเอ่ย อันนี้คือหนามนี่คือหนาม เอ้ยมีบูทว่ะ อันนี้เปลี่ยนเป็นสามมาเลยนะ เปลี่ยนเป็นสามก็จัดไปดิวะ <laughs> ไม่ต้องอัพอะไรละอัพแต่รถนี่แหละ อัพชั่วโมงได้ละ อะไรครับเนี่ย มีท่อด้วยนะ อัพท่อเดี๋ยวจะอัพอะไรดี อืม มีสีด้วย โล่เรายังอัพไม่ได้อะ ต้องผ่าน mission ก่อนใจร้ายว่ะอันอัพท่อก็ได้ จัดไป สวยโอ้โหฟาร์มโคตรนานหมดแล้ว <laughs> ว้าวรถเราไม่โคตรสวยเลยว่ะท่านผู้ชมคิดว่าไงวะโอเคไปเราไปหาไอ้จี๊ดกัน
To do. Let me alone.
ปล่อยฉันอยู่คนเดียว
The less crazy hordes outside,
อะไรครับเนี่ ยมาละ
less we suffer in here.
มีอะไร
I wish I had no use for the likes of you, but as you can see, we are fading quick here.
ฉัน เคยคิดนะว่า ฉันไม่ ต้องการ ความช่วยเหลือจากเจ้า
What are you getting at?
หมายความว่ายังไง
Help us establish some necessities,
ช่วย เราฟื้นฟูบางอย่างที่จำเป็น
and you'll benefit greatly.
และมันจะเป็นผล ดีต่อเจ้า
I'll see to it personally.
I'll take a look,
เดี๋ยวดูให้แต่ไม่สัญญานะ
but no promises.
อะไรครับเนี่ย
Fine, driver. Look around.
อ๋อ
The essential utilities.
อ๋อ ที่มันมาจากกล่องใช่ปะคือผมไปฟาร์มมาแล้วมันได้เยอะมาก ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร คืออันนี้แน่เลย ใช่ปะ ไหน ขอดูหน่อย โอ้ mission สีฟ้า ก็มาดิครับ
Saint, uh, I've been wondering.
อะไรเหรอ มีอะไรหรือชัมบักเกรตนี่ท่านผู้ชมผมจำชื่อมันได้ละ
You recall our companion, Saint? Hmm? The Dinky D?
เรียกเพื่อน เรากลับก่อนไหมดิกกี้ดี เออใช่หมา
Think he made it out of the inferno that was once my tabernacle?
เรา เจ้าคิดว่ามันจะรอดจากระเบิดไหมล่ะ
Nah, burnt to a crisp.
ไม่อะ
Or food for somebody.
ระเบิดตายแล้วมั้ง หรือไม่ ก็โดนกิน
No, no, I, I think he made it out, huh?
ไม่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 เขามีสัญชาตญาณในการ
He's got a survival instinct, that little one, huh?
เอาตัวรอด
Oh, <laughs> yeah, yeah.
<laughs> มี เห่าให้ดูด้วย
I think he would have sought shelter inside my old buggy.
ข้าว่า เขา เขาน่าจะลบ อยู่ในโหลดเก่าแน่เลยลบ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 รถกับหมาน่าจะมีประโยชน์นะ
The buggy and the dog would have their uses.
เอาไปช่วยดิกรีดิกรี เอาก็มาดิครับ ฮัลโหล เอามาช่วยแล้ว ไป ที่ขี่รถอะโอเคท่านผู้ชม เราได้ไปหา เจ้าเราได้ไปหาหมาแล้ว บอลลูน อ๋อ
I want to know what we're up against in this region.
โอเค เอา ยังไม่รับ quest เหรอ
Ah, tactics. <laughs> Very clever.
เอายังไม่ ได้รับ quest เหรอ
The hover balloons, the big pointers floating all around like huh, they're used by Scrotus boys to scroll spy.
นี่ท่านผู้ ชมในตันเรามีสามอันแล้ว โหดูท่อ ดิ ท่อนี่แบบไฟลุกอะ โอเคเขาพูดอะไรกันวะ เอ้ยยังไม่ได้รับเหรอบอลลูนบอลลูน
Balloons. Balloons.
Yes, huh, yes.
เอ้ายังไม่ได้ไปรับ quest อีกเกือบแล้วนะ <laughs> เกือบไปตัวเปล่าแล้ว
Scrotus boys them all around to spot their prey.
ใช่เหรอเดี๋ยวเราไปไปได้นี่ไง เฮ้ยเราไปทำก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยว มานะ
Show me one.
quest อะไรเยอะแยะเลยวะ <laughs> โอเคเราไปรับหมาก่อนแล้วกัน มาครับไปครับไปรับหมากันก่อนเราจะไม่สนอะไรทั้งนั้นเฮ้ยมีทางผ่านด้วยว่ะ โอเคเราไปรับหมากันก่อนแล้วกันบึ้น ขอวาร์ปแล้วกัน ท่านผู้ชมดูท่อสิ บึ้นตุ้มโอ้โห โอ้โห อย่างแรงอะครับ อือหือ นี่อย่างแรงอย่างแรง ก็มาดิครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วมี quest มี quest อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ทำไงดีจะรับไหมหรือว่าจะไปรับหมาก่อน ผมไปรับหมาก่อนดีกว่านะ แมวอยากไปรับหมาก่อน แมวแมว <laughs> วิ่งผ่านเลยจ้าไปแล้ว เอ้ย รถไหลรถไหล มาแล้วครับเจ้าหมาน้อยเจ้านอนโอ้อยู่ฝั่งนู้นอีก โอเค ไปตุ้ม ตุ้ม <coughs> รุ่น
Oh, no, my eyes well up. My home, my chapel, my sanctum, my sacristy, all blown to smithereens by infidels,
เอ ้ย โอ้ ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลย บ้านฉัน พังไปหมดแล้ว
non-recognizable bits of profane nothingness.
มีแต่คำยากๆเว้ย
There might still be something here.
<laughs> รุ่นมาแล้ว โอ้โห เนี่ยบ้านช้ำตอนตอน part แรกพังไปหมดแล้ว มาแล้วครับ
My buggy? <laughs> Dune Popper, she lives yet?
เฮ้ยเขาอยู่นี่เฮ้ย
Sturdier than it looks.
ยังอยู่ เฮ้ย มาแล้ว
There you are.
เจอแล้ว
Found food and water too.
เจอแล้วนะ ไม่ต้องกลัวแล้ว ไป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 
Dinky's alive!
ดิงกี้ยังมีชีวิตอยู่
Here.
อยู่ในนี้นะ
Survivor, that one! Who's a good boy?
โอเค เราต้องขับรถนี้ไปปะเนี่ย
I'm taking it back to Jeet's fortress.
โอ้โห
Meet me there.
Indeed, <laughs> indeed, Saint. I'll steer her safe.
โอ้โห <laughs> นั่นคือต้องกลับไปหาจี๊ดใช่ไหม วัดโทเว้ย quest ลอง โอเค เฮ้ยหรือมันเราได้กลับมาหรือเราได้มาขี่เหมือนชมวิวอะเออ เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวมา แล้วคือผมต้องขี่รถกลับมาใช่ไหมเนี่ย วัดโทเว้ย โอเค ไม่เป็นไร เรา warp ได้ ไปกันเลย เฮ้ย ท่านผู้ชมผมอยากรู้ว่านี่คืออะไรวะ ขอดูหน่อย บอลลูนปะ อืมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ผมผมได้ยินเสียงโจร ไหน ไหนวะ ไม่มีนี่วะหลอนเลยเนี่ย โอเค อะไรครับเนี่ย คืออะไรอะ สปี อันนี้ อันนี้คือเลี้ยว ไม่ใช่เลี้ยว เอาขึ้นใช่ปะเฮ้ย ขี่บอลลูนได้ฮัลโหล ทำอะไรเนี่ย อ๋อ คือเอาบอลลูนขึ้นปะแล้วเราจะลงไงอะ เอ้า ไม่รู้อะทำมั่วๆ <laughs> น่าท่านผู้ชม นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ คือ Grass Town มีแต่ลม อุ้ย สูงนะเนี่ย ก็สูงเหมือนกันนะครับ ถึงแล้ว ว้าว สวยปะ สวยอยู่ สวยอยู่ โอเค มองได้ อ๋อ โอ้โห และอย่างเยอะ เฮ้ย ตรงนี้มีอีกเหรอ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วคือเราต้องลงไงอะ ลงไม่ได้ ลงได้สิ ไหนวะ โอ้โห แล้วคือลงช้ามาก ลงแป๊บ ถึงแล้วครับ ถึงพื้นดินอย่างส่วน เอ้ยท่านผู้ชมเห็นปะไอ้พวกโจร ไอ้พวกสารชั่ว ไอ้พวกสารเลว มาละ เจอกูแน่ เจอก่อน อยู่นิ่งๆนะครับ อะไรครับเนี่ย โอเคครับ เฮ้ย ทำไมต้องให้กด enter ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง quest เต็มเลย ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวผมมา เฮ้ยถ้ารถนี่พังทำไงเนี่ย เออ
We're heading out, dog.
มา มา ไอ้พวกเลว มา หนึ่งรุมสามเลยไหมล่ะ เอา เอา ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับครับผมนายท่านซ้ายขวา แล้วก็เอาโมงจะเตะพี่เหรอน้อง อือหืออือขอสักหมัดสองหมัด เอา เอา เอาไงวะ เอาไงวะ มาเจอหมัดตรงพี่ไปไอ้น้อง วิ่งไม่วิ่ง เอ้ยมันหลบได้ เอาแล้วไง แล้วไงใครเคกูต่อยรถไปสามสี่หมัดหก กระจอก ฟังผมนะ กระจอก <laughs> โอเคเอาไปส่งดิงกี้กัน เป็นไงครับนอน ไป เราไม่ทำลายรถนะ เรามีรถแค่คันเดียว คือถ้ารถพังนี่คือทำไงอะ
Good dog.
เจ้าหมา เฮ้ย อะไรเหรอ เห่าอะไรอะ อ๋อ เฮ้ย หมามันหาระเบิดได้ แล้วเราปลดได้ปะ เอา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  เฮ้ย ทำไมไหนวะ อ๋อ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ๋อ ขอโทษขอโทษมองไม่เห็น เฮ้ย ดีนะที่ไปช่วยมา เอาว้าว อันนี้ปลดได้ปะปลดได้ปลดได้ เฮ้ย ได้ร้อยสี่สิบอันเลยเหรอ เกิน เกินสี่พระรามแปด สวยว่ะ มีสาม เยอะจัง แป๊บนึงนะ ไหนอะ นี่ไง แล้วก็อยู่ที่ระเบิดเนี่ย ไหนวะ นี่เหรอ นี่เหรอ ไหนวะ ไหนวะ เฮ้ย เจ้าหมา อะไรของคุณเนี่ย หลอกฉัน ไหนอะ ขี่รถไปดูแป๊บ โอ้ยด้านขวา มองหมา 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 ไหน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 นี่ไง โอเคครับ น้องหมา เฮ้ย น้องหมาโคตรฉลาดอะ ดีนะที่ไปเก็บมา ไอ้ดิกกี้ ไอ้ดิกกี้ ชื่อมันหมาเก่าผมเลย พูดแล้วจะร้องไห้ โอเคโอเค เราไม่โอเอละ มันก็นานละ โอเค จุน ไหนครับ อยู่หน้า นี่เหรอ นี่เหรอ ไหนไหนไหน อ๋อ นี่ไง เจอละ ฉลาดจริงๆเลย ถ้าเราเผลอไปเหยียบจะเป็นไงวะ <laughs> ไม่อยากลอง ไม่อยากลอง หยอกหยอกหยอก <coughs> โอเค สวย ครบแล้วครับ สวย ไปะ เราไปหาจิ๊บกัน ไปอยู่กับพี่จิ๊บนะครับ แล้วเราก็ทำตัวดีๆด้วยนะ เอ้า ไม่เห่าแล้วเหรอ <laughs> หมาเขาไม่จิตสัมผัสอะครับ โอเค ไป อืมเนิน เอ๊ะ หมาในเห่าวะ เฮ้ย สวัสดีครับ ไม่ยุ่งนะ ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่ง โอเค เราไปส่งไอ้เจ้าดิกกี้เราก่อน จุน ทางทางที่เขาสร้างก็ไม่ขี่เนาะเราก็มาขี่อย่างเงี้ยเออ ก็สำหรับเรามันคือเชียแล้ว สำหรับเราคือมันแบบมันเป็นทางแบบปกติไงเออ ไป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  อืมโอ้ยโอ้ย โอเคไป อืม ท่านผู้ชมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับสาม part ที่แล้วก็ part ที่สามผมก็พูดแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ผมเพราะเพราะผมเพิ่งตื่นไงเออแล้วก็ไม่ค่อยชินด้วย <laughs> ตื่นมาแล้วก็มาอัดเลยอ่ะก็มันก็จะแบบเบลอๆหน่อยก็ตัดตัดไปตัดมางงไหมล่ะงงไหมท่านผู้ชมงงไหมใครดูถึงตอนนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> โอเคเราถึงที่แล้วเจ้าดิกรีเรามาส่งเธอแล้วตุน คือเราภารกิจหลักคือเราต้องไปอันนี้ใช่ไหม ถึงแล้ว เซ เอ้า อะไรครับเนี่ย ไหน นี่หรอ
No, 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 no! You leave him alone! D D's a friend! He's
อะไรอ่ะ
We need to find a safe place for you to stay.
เถียงกันเรื่องหมา <laughs> ไอ้จี๊บอยากโดนต่อยไหมฮะ เอ้ยสวยไม่ต้องหาของดีมากโอเค
Stay.
สวย ไงล่ะ รอบนี้ก็ภารกิจเราก็ไปทำอันนี้ไหมไปไกลเออเออ ไปไกลเหมือนกันนะครับ อันนี้คือผมทำแล้วแม่งอะไรไม่รู้อ่ะคือเหมือนมันบั๊กอ่ะไม่ใช่บั๊กอ่ะคือผมโง่ไม่รู้ไปทางไหนต่อ <laughs> อยู่โคตรนานเลยโอเคไม่ต้องพูดละเราไปนี่กัน โอเค อะไรเดี๋ยว นี่เดอะด็อก โอเคป่ะเราไปทำภารกิจเฮ้ยกดทีคืออะไรอ่ะ เออผมยังไม่ได้อัพเครื่องเลยว่ะ เอ้ามันมีภารกิจด้วยเหรอวะเดี๋ยวไปรับแป๊บ ไหน มีอะไร เหมือนเป็นภารกิจรองเนาะ ใช่ปะ ว่าไงครับ
That sawed off. Bet you need to keep her filled with a steady diet of primo ammunition, huh?
ทำไม ต้องเอออะไรวะ
Always need ammo. Keep talking.
มีเกาะเรามาพูดกัน
There's something brewing out there. War boys from Gastown are tightening the noose fierce like.
มีวอลบอยอยู่
I hear their leader Scrotus got his gumball sawed up by some <laughs> wild deuce.
อะไรวะ
This land is about to be scorched by Gastown wrath. Our weapons won't do. I need
เราไม่มีอาวุธที่จะไปแก๊สทาว
powder. Black, deadly, and smoky.
And that's where I come in, huh?
Now,
มีบอสแล้วก็
listen!
ควัน
One of my people was taken by thrall rustlers sometime past.
ฟังนะ ที่นี่มี
He sprang himself back here, told me a prisoner there knows the recipe for black powder.
ผู้คน แค่คนเดียว
You go get me this prisoner, alive and talkative, and he tells me the specs for cooking up the powder,
อะไรครับเนี่ย powder
and you're set for ammo for life.
ผมแปลไม่ทันว่ะ <laughs> โอเค นี่ต้องนี่ quest รองใช่ไหมเนี่ย
Mark their hideout.
โอเคงั้นเราทำ quest รองก่อนแล้วกัน อะไรครับเนี่ย เดอะคราวอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหเราทำ quest หลักก่อนก็ได้มันไกลมากเลยโอเคไป มาออกมาแล้วตื่นได้กลับมาขี่รถนี้ก็โอเคหน่อยดีนะไม่ต้องกลับไปเอารถเอง <laughs> โอเคไป อือตื่น ตื่น ตื่นเฮ้ยอะไรวะ เราเราไม่สนนะ เราต้องไปทำภารกิจหลังเอ้ยเอ้ย โอเค ล้อล้อดีขึ้นเยอะเลยจริงๆล้อให้แล้วคือผมแบบเลี้ยวซ้ายแล้วมันเหมือนแบบเลี้ยวแบบไม่เดี๋ยว คือแบบมันโอ้ยตกชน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 เกือบชนละ โอเคอยู่ข้างบนว่ะไม่เอาเราทำไปทำภารกิจหลักก่อนดีกว่า อืมอืม อืม ไหน มีอะไรครับ
War party approaching!
เฮ้ย มีวอลบอยอยู่เราไม่สนใจ เราไปเราต้องทำภารกิจหลัก ใครมาวะโอเค เนี่ยเนี่ยเขามีทางดีๆให้ก็ไม่ไป <laughs> โอเค มาถึงแล้วอืม มาแล้ว ไม่ครับหุ้ย what the fuck อืมไม่ต้อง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 เล่นนะครับ มา ไหนไอ้เวนขอสักหมัดได้ไหมหืม หืม เอาอีกตัวอีกตัวเลือดแทบกระเด็นไปหลังคานู่นคิดว่าใส่หน้ากากแล้วเท่หรอ กระจอก เฮ้ยรถใหม่ ฮัลโหล โอเคเก็บมา เก็บกระสุนด้วย สวยอะไรครับเนี่ย แบบนะ เศษเหล็กเต็มเลยคือของที่เราคู่ควร เก็บมา เก็บมา สวย อะไรอ่ะให้ทำอะไร ตุ่ม คาเอาไปแล้วเว้ย อะไรวะเนี่ย
Are you away on one of your long journeys inside
อะไรครับเนี่ย อ๋อติดติดติด เอาเฮ้ย
Are you well enough to drive?
ติด ติดเว้ย เอา อะไรวะเนี่ย ครับผม เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ปัดโธ่เฮ้ยติดอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ยเราได้รถแล้ว นี่ ฮาดา สวยสวยสวย กูติดกูติด อะไรเนี่ย เอา ออกไม่ได้ โหลด save ใหม่
Bantam V six, huh?
โอ้ my god
Listen.
เฮ้ยท่านผู้ชมเราไม่มีรถใหม่ว่ะลองไหม ก็ลองไปดิครับ อือหือ สวยปะ สวยเลย แล้วล้ออ่ะอ๋อมันมีให้ใช่ปะอ๋อคือที่เราอัพแต่แค่เปลี่ยนรูป ร่างรถเฉยๆ
Have all the makings, all the pieces.
เย้ เฮ้ยรถนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ
We stand ready to finish the jack now. The final touch we can and must lay at Dirtbash's stronghold.
โอเค อันนี้คือเราสร้างให้เขาได้ปะตรงเนี้ย แป๊บนึงนะ ไปไหนเอ่ย ไปไหนวะโอ้โหเราไปโคตรไกล โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปโอเคเดี๋ยวเราไปสร้างนั่นก่อนก็ได้ไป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  ว่าไง ไอ้จี๊ปหน้าโง่ <laughs> เนี่ยเราสร้างได้ปะ นี่เราขาดเนี่ยผมผมไปฟาร์มมาได้สองมาสามอันสองมาสามอันคืออะไรวะอันนี้คือได้อันผมจำได้มีอันหนึ่งที่เต็มแล้วอ่ะ อันไหนวะ เนี่ย ใช่ปะ ทำไงเนี่ย ไม่ใช่เก็บก่อน อันไหนวะมันมีอันหนึงเต็มอ่ะผมจำได้ แป๊บนะ อันนี้ปะเอออันนี้ไง ทำไปเลย รา สวย ได้มาแล้ว โอเคเก็บ โอ้โหข้างบนนี่คือผมยังไม่เคยมาเลยนะเนี่ย
There's something special about your whole get-up.
ว่าไงครับ
It's like I heard a bunch of stuff before.
โอเค โอ้โหตรงนี้ก็มี โอเค
About you.
ไปเราลงไปหาดิกกี้กัน โอเค ว่าไงครับโอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำเล่นเกม Mad Max ต่อไปนะครับผม ครับก็ไม่มีอะไรละบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลองรถกัน yeah.